ตัวอย่าง 3.17 นะครับ จงแสดงว่า fz เท่ากับ z bar นะหรือว่า conjugate ของ z เนี่ยไม่สามารถหาอนุพันธ์ได้นะครับ ขั้นแรกนะครับขั้นแรก ผมให้ z เท่ากับ x บวก iy นะแล้วก็ delta z เนี่ยเท่ากับ delta x บวก i delta y นะครับ ทีนี้ถ้าเราพิจารณาก้อนนี้ก็คือ f z บวก delta z นะครับลบด้วย f z ส่วน delta z พิจารณาแบบนี้ก่อน ดูซิว่าตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับแล้วค่อยไป take limit นะ ตัวนี้นะครับถ้าแทนค่าลงมา f z บวก delta z ก็จะมีค่าเท่ากับ z บวก delta z bar นะครับ ส่วน f z ก็จะมีค่าเท่ากับ z bar ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย delta z นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกไว้ตอนแรกเราตั้งชื่อว่า z มีค่า ว่า z นะครับเท่ากับ x บวก iy ดังนั้นก็จะได้ x บวก iy นะครับบวก delta x บวก i delta y นะเพราะว่าตัวนี้เราตั้งชื่อแต่แรกละว่าให้มีค่าเท่ากับแบบนี้นะครับทั้งหมดนี้อยู่ในบาร์นะเป็น conjugate ลบด้วย z bar นะครับก็คือ x บวก iy แล้วก็ bar ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย delta z นะครับ ทีนี้ตัวที่อยู่ในบาร์แรกนี้นะครับตัวที่ติด i มีอยู่2ตัวก็เอาไปรวมกัน ตัวที่ไม่มี i มีอยู่2ตัวก็มารวมกันดังนั้นก็จะได้เป็น x บวก delta x นะครับ บวก i แล้วก็ y บวก delta y นะครับทั้งหมดนี้อยู่ในบาร์อันแรก อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น x บวก iy นี่ลอกมานะครับ ส่วนด้วย delta z นะครับ ทีนี้ตัวที่อยู่ในบาร์เนี่ยมันคือ conjugate นะครับดังนั้นก็คำนวณค่า conjugate ออกมาให้เรียบร้อย อย่างบาร์อันแรกนะครับ conjugate ของจำนวนเชิงซ้อนตัวนี้ก็คือจำนวนเชิงซ้อนที่มีค่า real part เท่ากับอันเนี้ย นะแต่ว่า imaginary part เนี่ยเป็นติดลบของไอ้ตัวนี้นะครับ ดังนั้นบาร์ตัวแรกจะมีค่าเป็น x บวก delta x แล้วก็ลบ i y บวก delta y นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ conjugate ธรรมดาก็จะเป็น x ลบ iy นะครับ ทั้งหมดนี้ส่วน delta z ทีนี้ก็ มันมีตัวที่อยู่ในวงเล็บ2ตัวนะครับ กระจาย ลบ i เข้าไปในนี้ แล้วก็กระจายลบ1เข้าไปในนี้นะครับ ดังนั้นผมก็จะได้ x บวก delta x ลบ iy ลบ i delta y นะครับ ตัวถัดมาก็จะได้เป็นลบ x แล้วก็บวก iy แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น delta z นะครับ ทีนี้ตัวไหนที่มี i ติดอยู่นะก็มารวมกัน ตัวไหนที่ไม่มี i ติดอยู่ก็มารวมกัน ตัวไหนที่ตัดกันได้ลบกันได้ก็ลบกันให้เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่า x ลบ x ได้0เห็นไหม ดังนั้นเราก็จะได้ delta x นะครับ ตัวที่ไม่มี i ติดเนาะก็จะมี 1 2 3 ตัวนี้ แล้วทีนี้ x ลบ x มันได้0ไปแล้ว ดังนั้นก็เหลือแค่ delta x นะครับ ทีนี้มาดู 3 ตัวนี้ ตัวที่มี i ติดอยู่ สังเกตว่าลบ iy บวกกับ iy ได้0ดังนั้นตัวที่เหลืออยู่ก็จะเป็น ลบ i delta y นะครับ และตัวข้างล่างที่เป็น delta z มันก็จะมีค่าเป็น delta x บวก i delta y นะครับ แสดงว่าฟังก์ชันก้อนนี้นะครับ ก้อนนี้ นะมีค่าเท่ากับ delta x ลบ i delta y นะครับ ส่วนด้วย delta x บวก i delta y ทีนี้ทบทวนทฤษฎีอันเก่านิดนึงนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะ ที่บอกไว้ว่าลิมิตนะครับลิมิตของ fz เมื่อ z เข้าใกล้ z0 เนี่ย หาค่าได้ นะหาค่าได้นะครับ ก็ต่อเมื่อ ลิมิตของ fz เมื่อ z เข้าใกล้ z0 บน curve L นะครับ มีค่าเท่ากันนะ เท่ากันทุกๆ curve L นะครับ เห็นไหม อันนี้คือทฤษฎีที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับ ในเมื่อทฤษฎีมันเป็นแบบนี้แสดงว่า ไอตัวลิมิตของ fz เมื่อ z เข้าใกล้ z0 เนี่ยตัวเนี้ยจะ หาค่าไม่ได้นะครับ จะหาค่าไม่ได้ ถ้ามี curve L1 L2 นะครับ curve ก็คือเส้นโค้งนั่นแหละนะครับ ภาษาอังกฤษคือ curve เนาะแปลเป็นไทยก็เส้นโค้งนะครับ ถ้ามี curve L1 L2 ซึ่งทำให้ลิมิตของ fz นะครับเมื่อ z เข้าใกล้ z0 บน L1 มีค่าไม่เท่ากับ ลิมิตของ fz เมื่อ z เข้าใกล้ z0 ทาง L2 นะครับ แสดงว่าถ้าเราหา curve ที่มีสมบัติแบบนี้ได้2ตัวนะครับ L1 L2 ก็จะแสดงได้ว่าลิมิตที่เราต้องการเนี่ยมันหาค่าไม่ได้นะครับ ทีนี้ในตัวอย่างนี้เนี่ยเขาให้เราแสดงว่าอนุพันธ์ของ z bar มันหาค่าไม่ได้ วิธีการก็คือ เราจะทำแบบนี้ อันนี้เขียนแผนการของเราก่อนนะครับ แผนการของเรา สิ่งที่เราจะทำก็คือนะครับเราจะหา L1 L2 นะครับซึ่ง หา L1 L2 ซึ่ง ลิมิตนะครับของ เดลต้า z เข้าใกล้0บน L1 เนี่ย ของ f z บวกเดลต้า z ลบ f z ส่วนเดลต้า z เนี่ยตัวนี้นะครับ มีค่าไม่เท่ากับ ลิมิต f z บวกเดลต้า z ลบ f z ส่วนเดลต้า z นะครับ โดยเดลต้า z เข้าใกล้0บน L2 นี่ พูดง่ายๆก็คือหา curve มา2 curve ที่ทำให้ลิมิตบนแต่ละ curve เนี่ยมันมีค่าไม่เท่ากันนะครับ จริงๆแล้วอันเนี้ย วิธีการทำมันคล้ายๆกับตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับ สักตัวอย่างหนึ่งนี่แหละนักศึกษาลองไปค้นดูนะครับวิธีการทำคล้ายกันเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับหา curve นะ curve แรกที่ผมจะพิจารณาก็คือนะครับ curve นี้ curve ตัวนี้นะครับโดยนะถ้า เดลต้า z นะครับเข้าใกล้ 0 0โดยให้เดลต้า x เท่ากับ0นะครับ และเดลต้า y เข้าใกล้0แบบนี้ นี่ ตัวนี้ถ้ามองในเชิง เรขาคณิตนะครับรูปที่ได้ มันก็จะเป็น ในระนาบ2มิตินะครับมีแกน x แกน y นะ ให้เดลต้า z เท่ากับ0แสดงว่าแกน x เป็นเดลต้า x นะครับแกน y เป็นเดลต้า y เนาะ สัญลักษณ์อาจจะเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆแต่ความหมายอันเดียวกันนั่นแหละนะครับ ตัวนี้ให้ลู่เข้าโดยเดลต้า x เท่ากับ0แล้วก็เดลต้า y เข้าใกล้0แสดงว่า curve ของเรานะครับจะอยู่บนแกนเดลต้า y นะ เพราะว่าเดลต้า x เท่ากับ0ไงเห็นไหมก็ต้องอยู่แถวนี้นะครับ ทีนี้เดลต้า x เข้าใกล้0ไม่พอเท่ากับ0ไม่พอยังบอกว่าเดลต้า y เข้าใกล้0ด้วยนะครับดังนั้นรูป curve ของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พุ่งเข้ามาทางไหนก็ได้ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้ นะแต่ขอให้เดลต้า x เป็น0นะครับ แม้ดังนั้นรูปแรกของเราก็จะเป็นรูปนี้โดยที่ตรงกลางเนี่ยคือจุด00นะครับ เมื่อเดลต้า x และเดลต้า y เท่ากับ0เหมือนกันที่จุดนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบนี้ก็ลองคำนวณดู เราก็จะได้ว่าลิมิตนะครับ เมื่อเดลต้า z นะเข้าใกล้ เขียนผิดนะ <laughs> เดลต้า x เท่ากับ0นะครับเดลต้า x เท่ากับ0แล้วก็เดลต้า y เข้าใกล้0นะครับของฟังก์ชัน fz บวกเดลต้า z ลบ fz นะครับส่วนด้วยเดลต้า z นะ ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็มีค่าเท่ากับลิมิตเดิมเนี้ย บน curve นี้ นะบน curve นี้นะครับ และตัวก้อนนี้เราคำนวณไว้แล้วนะมีค่าเท่ากับอันนี้เลย นะครับ นั้นก็แทนค่าลงไปมีค่าเท่ากับ delta x ลบ i delta y ส่วน delta x บวก i delta y นะครับ ดังนั้นลิมิตนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตให้ delta y เข้าใกล้0แล้วก็ให้ x ให้ delta x นี่เป็น0ไปนะครับแสดงว่า2ตัวนี้กลายเป็น0นั้นค่าที่ได้ก็จะเป็นลบ i delta y ส่วน i delta y นะครับ นั่นก็คือมีค่าเท่ากับลิมิต เดลต้า y เข้าใกล้0ของลบ1นั่นเองนะครับ ลิมิตของลบ1ก็มีค่าเท่ากับลบ1น่าตัวแรกได้แล้วนะครับ บน curve แบบนี้ จะทำให้ลิมิตตัวนี้มีค่าเป็นลบ1นะครับ หามาอีก curve หนึ่งนะครับหามาอีก curve หนึ่ง อีก curve หนึ่ง ที่จะ take limit เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ ผมจะให้ตัว delta z เนี่ย เข้าใกล้นะครับ0 0โดยนะครับ delta y เข้าใกล้0นะแต่ตัว delta x เนี่ย ไม่ใช่ delta y เท่ากับ0นะครับ แต่ delta x เข้าใกล้0ก็จะได้ curve หนึ่งนะครับอีก curve หนึ่งที่มีหน้าตาแบบนี้ ในเมื่อ delta y เท่ากับ0นะครับมันก็จะอยู่บนแกน delta x ไหม ชื่อตัวแปรอาจจะต่างไปนิดนึงนะครับ delta y เท่ากับ0ดังนั้นไอตัว curve ก็จะอยู่ บน แกน delta x นะครับ นี่ รูป curve ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม delta x ลู่เข้าสู่0นะส่วน delta y เท่ากับ0ก็อยู่บนเส้นนี้นะครับ ลองคำนวณค่าดูนะครับก็จะได้ลิมิตเมื่อ delta y เท่ากับ0แล้วก็ delta x เข้าใกล้0นะครับของฟังก์ชันเนี้ย fz บวก delta z ลบ fz ส่วนด้วย delta z นะครับ ตัวนี้คำนวณไว้แล้ว ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตเดิมนี้แหละนะครับแต่ว่า ฟังก์ชันนี้จะมีค่าเป็น delta x ลบ i delta y ส่วนด้วย delta x บวก i delta y นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตเมื่อ delta x เข้าใกล้ 0 แต่เราให้ delta y เท่ากับ 0 นะครับ ดังนั้นตัวข้างหลังนี่กลายเป็น 0 กลายเป็น 0 นะครับ 2 ตัวนี้กลายเป็น 0 ไปละ ดังนั้นก็จะเหลือ delta x ส่วน delta x นะครับ ก็หารกันเลยนะครับ ดังนั้น 2 ตัวหารกัน 2 ตัวนี้หารกันก็มีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นก็จะได้ลิมิตของ 1 มีค่าเท่ากับ 1 นั่นเองนะครับ เห็นไหม ก็จะได้ว่านะครับ ไอตัวลิมิตนะของ fz บวก delta z ลบ fz ส่วนด้วย delta z เมื่อ take limit ให้ delta z เข้าใกล้ 0 นะครับ เขียนผิดอีกละ delta x เท่ากับ 0 นะครับ delta x เท่ากับ 0 แล้วก็ delta y ลู่เข้าหา 0 ลิมิตนี้ มีค่าไม่เท่ากับลิมิตนะครับ delta y เท่ากับ 0 แต่ delta x เข้าใกล้ 0 ของฟังก์ชัน fz บวก delta z ลบ fz นะครับ เมื่อ 2 ตัวนี้ไม่เท่ากันก็สรุปได้ว่านะครับก็สรุปได้ว่า ดังนั้น f prime z นะครับ หาค่าไม่ได้